นโยบายของพรรคนะครับ ที่เป็นนโยบายดีๆ เพื่อพี่น้องประชาชนนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ คฑาเพชรนะครับอยู่บนรถหาเสียงแห่งนี้นะครับ ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ มาแนะนำตัวให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ได้เห็นหน้าเห็นตากันนะครับออยู่บนรถหาเสียงแห่งนี้นะครับ จะขอ อนุญาตนะครับ ใช้เสียงประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อมาบอกนโยบายดีๆ ให้กับพี่น้องประชาชนหลาย ๆ ท่านนะครับ อาจจะบ่เคยเห็นหน้าเห็นตา อาจจะบ่เคยได้ยินเสียงนะครับคฑาเพชรก็มาปรากฏตัวให้นะครับเพื่อมาให้เห็นหน้าเห็นตาเนาะนะครับ แล้วก็ให้ได้ยินเสียงว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับปัญหาของประเทศเราเนี่ยสะสมมาประมาณ แปดเก้า ปีแล้วนะครับสภาวะเศรษฐกิจก็บ่ได้ว่าดีที่สุดนะครับแต่ก็ยังพอไปได้แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ต้องไปให้ดีกว่านี้ไปให้มากกว่านี้นะครับ เพราะว่าภาวะโควิดภาวะปัญหาต่างๆก็ผ่านมามากพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็ ต้องต้องดีขึ้นกว่าเดิมแล้ว แต่ว่ามันก็ติดปัญหาพรรคไทยสร้างไทยนะครับ เป็นพรรคที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับ เป็นหัวหน้าพรรคเป็นแคนดิเดตนายกอันดับหนึ่งนะครับ เป็นแคนดิเดตนายกอันดับหนึ่งนะครับ ถ้าพี่น้องประชาชนซอยกันเลือกกันเยอะๆนะครับ กาทั้งคนกาทั้งพรรคนะครับก็มีโอกาสที่จะเข้าไปบริหาร ประเทศนะครับ ไปเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ให้เกิดขึ้น คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นผู้หญิงแกร่งและเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถมากเลยนะครับหลายๆท่านอาจจะพอได้ยินพอได้ยินชื่อพอได้ยินชื่อเสียงอยู่พอสมควรนะครับ ว่าคุณหญิงสุดารัตน์นโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรคนะครับอยู่ในรัฐบาลพรรคใหญ่พรรคหนึ่งพรรคสีแดงนี่แหละครับนะครับ สมัยนั้นคุณหญิงสุดารัตน์คุณหญิงน้อยเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นะครับแล้วก็ได้ดำเนินการนะครับจัดทำนโยบายตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้พี่น้องประชาชนดูแลพี่ตามทีก็สามารถที่จะ ปรับปรุงนโยบายสามสิบบาทบัตรทองเนี่ยนะครับให้เป็นสามสิบบาทพลัสนะครับพลัสเนี่ยนะครับเราจะทำ ดูแลพี่น้องประชาชนให้ให้เร็วยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้น นะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาในการบริหารจัดการให้มากที่สุด นะครับเพราะว่าปัญหา การรักษาพยาบาลของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกวันนี้นะครับโรคในกรนะครับสามารถถ้าบ่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลก็สามารถสั่งยาได้เลยนะครับจะใช้แอปพลิเคชันนะครับระบบ ไอ ที ที่มีความสามารถสูงมากๆนะครับรวม ความรู้นะครับจาก จากแพทย์จากหมอเนี่ยนะครับทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับในการมาวิเคราะห์ นะครับอาการวินิจฉัยโรคของพี่น้องประชาชนผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับและก็สามารถที่จะสั่งยาบอกอาการได้เลยนะครับแต่ถ้า พี่น้องประชาชน นี้ต้องต้องได้รับการรักษามากกว่านั้นนะครับมันก็ จะจองไปยังหมอนะครับที่ไกลที่เร็วที่สุดนะครับให้นะครับเราก็สามารถที่จะไปหาหมอได้โดยที่ไม่ต้องไปรอ หมอที่โรงพยาบาลหลายๆหลายๆชั่วโมงนะครับมันจะบอกเวลาไปพบหมอคนใดไปที่โรงพยาบาลคนใดทันทีนะครับ อ่าแล้วก็สามารถสั่งยาสั่งอย่างได้ง่ายนะครับนี่คือนโยบายนโยบายสามสิบบาทพลัดของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์พรรคไทยสร้างไทยนะครับ พรรคไทยสร้างไทยนี่ก่อตั้งมาประมาณสองปีแล้วนะครับคุณหญิงอ่าขอโอกาสพี่น้องประชาชนมาทำภารกิจสุดท้ายนะครับ มาตั้งพรรคการเมืองนะครับเป็นหัวหน้าพรรคเป็นแคนดิเดตนายกนะครับขอไทยนะครับส่งไข่ออนไลน์นะครับ อยู่พอสมควรคือกันแล้วก็พี่น้องเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับที่รู้จักกันใน Facebook นะครับก็สั่งซื้ออาหารไต้นะครับซื้อปลาทะเลซื้อผักสตอนะครับซื้อผักต่างๆเนี่ยนะครับ ผ่านออนไลน์ผมมากพอสมควรในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมก็ถือว่ามีชีวิตหนึ่งนะควรผมบอกได้เลยว่าฟืดเคืองนะครับ ขายของก็บ่ได้ปังเหมือนสมัยก่อนนะครับขายได้ทีเป็นหมื่นก็มีหลายพันก็มีนะครับแต่ตอนนี้นะครับการรายได้น้อยลงก็พอได้อยู่ก็เข้าใจบางคนก็พอได้เลยก็มีนะครับต้องมาเสียค่าที่ค่าทางก็เห็นใจเนาะนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจมันก็เป็น เป็นเหมือนกันทั่วโลกนะกันนะครับเป็นเหมือนกันทั่วโลกแต่ว่ามันก็อยู่ที่แต่ละประเทศละกันนะครับในการบริหารจัดการ หลายๆประเทศก็มีปัญหาหลายๆอย่างทั้งรบรัสเซียยูเครนมีทั้งปัญหาโควิด แต่ว่าเขาก็ยังมีการบริหารจัดการได้นะครับประเทศไทยนะครับเราก็บ่ควรที่จะไปอ้างโควิดอันอย่างมากมายหรือไปอ้างรบรัสเซียมากมายนะครับเราว่าผู้แทนของเราเนี่ยนักการเมืองของเราผู้บริหารประเทศของเราเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการให้พี่น้องประชาชนกินดีอยู่ดีได้ในสถานการณ์ที่บ่ปกติได้นะครับผมก็หวังว่าจะเอาใจซอยนะครับนักการเมืองดีๆที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองนะครับและก็ในโอกาสนี้นะครับก็จะมีการเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับเราคนนะครับถ้าเลือกคนเลือกพรรคทั้งสองอันเดียวกันก็ได้นะครับกาทั้งสองใบแต่ว่าถ้า เลือกพรรคอีกพรรคหนึ่งเลือกคนอีกคนเลือกคนอีกคนหนึ่งก็ได้นะครับเพราะมันเป็นบัตรสองใบตามแต่ใจพี่น้องเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคฑาเพชรแก่นแก้วเบอร์แปดนะครับคฑาเพชรแก่นแก้วเบอร์แปดพรรคไทยสร้างไทยก็ขออาสานะครับมาเป็นตัวแทนเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนในการผลักดันสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้น ให้กับคนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับให้ดียิ่งกว่านี้นะครับผมเชื่อว่ามันดีกว่านี้ได้แน่นอนและผมก็จะทำให้เต็มที่นะครับเมื่อมีเอ่อเมื่อได้รับโอกาสในการที่จะมาเป็นสสนะครับของชาวอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ การเข้าไปทำหน้าที่ในสภาเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งนะครับก็คือการใช้ปากในการที่จะไป ผลักดันสิ่งต่างๆที่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้กับชาวจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับให้มีการขับเคลื่อนเคลื่อนตัวไปได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้ามีใครที่อาสามาเป็นนักการเมืองอาสามาเป็นผู้บริหารบ้านเมืองให้กับเราแล้วนะครับเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะไข่น้องมันเสียเอาปากไปเว้าในสภาไปเว้าเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้นะครับอ่าก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนนะครับอ่ายังไงก็เลือกคฑาเพชรแก่นแก้วเบอร์แปดนะครับเว้าหลายๆนี่นะครับไปเว้าในสภาไปผลักดันสิ่งต่างๆให้มันเกิดขึ้นนะครับในความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องตัวเล็กจนว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายอาชีพรับจ้างข้าราชการนะครับถ้าผมสามารถเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนได้สามารถรับฟังปัญหาสามารถรับความทุกข์ของพี่น้องประชาชนไปเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นได้ผมขออาสานั้นสิ่งนั้นทำสิ่งนั้นให้นะครับ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกๆคนนะครับในตลาดนัดแห่งนี้นะครับ อ่าก็คฑาเพชรแก่นแก้ววันนี้ก็มาปรากฏตัวให้เห็นนะครับอ่ามาแนะนำนโยบายนะครับบางส่วนนะครับมาให้เห็นหน้าเห็นตากันนะครับ เมื่อกี้ก็เว้าไปแล้วนะครับในเรื่องของ นโยบายสามสิบบาทพลัสนะครับก็คือบัตรแล้วคนเพชรบูรณ์ตอนนี้นะครับเข้าถึงเทคโนโลยีนะครับเข้าถึงเทคโนโลยีมากๆเลยที่สุดนะครับทุกวันนี้สามารถอยู่กับโทรศัพท์มือถือสามารถทำงานกับมือถือสามารถใช้งานมือถือในการที่จะเอื้ออำนวยความสะดวกนะครับให้กับตัวเองได้มากขึ้นสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพรรคไทยสร้างไทยจุดเด่นนโยบายของพรรคนี้ก็คือนโยบายบำนาญ สามพัน นะครับ นโยบายบำนาญ สามพัน เนี่ยมันจะดีกว่า เงินสนับสนุนผู้สูงอายุเนาะนะครับเป็นเบี้ยผู้สูงอายุ นะครับคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยจะขยับให้เป็นกฎหมายนะครับกฎหมายชัดเจนเลยว่าคนไทยเนี่ยอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปจนถึงเสียชีวิตเนี่ยต้องได้รับการดูแลจากภาครัฐนะครับโดยให้บำนาญ สามพัน บาททุกๆเดือนนะครับนี่คือสิ่งที่คุณหญิงนะครับมองคาดนะครับว่า สามพัน บาทต่อเดือนสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยมีความจำเป็นมากๆเลยนะครับ มันมันมีความจำเป็นขนาดไหนนะครับก็คือผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยนะครับที่บ่เคยได้รับสวัสดิการใดๆจากภาครัฐเนี่ยบาทของผู้สูงอายุเนี่ยนะครับคือการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากอย่างดียิ่งนะครับจะทำให้เศรษฐกิจ จี ดี พี โตขึ้นนะครับ ยังไงก็ตามนะครับบำนาญ สามพัน นะครับอยากให้พี่น้องประชาชนนะครับสนับสนุนกันนะครับให้คนแก่ก่อนให้คนแก่ได้มีชีวิตที่อยู่สบายก่อนนะครับคนนุ่มๆอย่างเฮาเฮ็ดงานไปก่อนแต่ก็ดีนะครับถ้าเรามีพ่อมีแม่อายุหกสิบปีนะครับบ่ต้องส่งเงินมาให้ละเอาเงินไว้เลี้ยงโตก่อนนะครับเอาเงินไว้เลี้ยงโตก่อนแล้วก็ให้ พ่อแม่อายุหกสิบปีเนี่ยนะครับกินเงินเดือนบำนาญประชาชน สามพัน ไปก่อนก็สบายนะครับถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระลูกหลานที่ไปทำงานต่างจังหวัดหรือไปทำงานที่ไหนก็ตามที่ต้องให้แม่เดือนละพัน สองพัน สามพัน ห้าพันเนี่ยนะครับต่อไปอาจจะบ่ต้องให้แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับอายุหกสิบปีเนี่ยได้เดือนละ สามพัน ถ้าสองคนก็ หกพัน แล้วนะครับตาคุณตาคุณยายคุณปู่คุณอ่าคุณตาคุณยายเนี่ยนะครับคุณปู่คุณย่าเนี่ยนะครับได้เดือนละ หกพัน แล้วรวมกันสองคนนะครับก็สามารถอยู่ได้เอาหลานๆน้อยๆเนี่ยมาเลี้ยงดูต่อได้ก็ดีก็สามารถที่จะดูแลได้พอสมควรนะครับ นี่ก็คือการที่จะช่วยนะครับ ช่วยให้กับ พี่น้องประชาชนคือมันช่วยช่วยได้หลายๆทางนะครับแค่เงิน สามพัน ให้กับผู้สูงอายุเนี่ยนะครับประมาณ สามแสนล้านนะครับพรรคไทยสร้างไทยก็บอกเลยว่าเราคิดมาดีแล้วนะครับเราไม่ได้คิดว่า นึกอยากจะนึกจะทำนโยบายก็ทำโดยบ่มีที่มาที่ไปนะครับเงินทองก็ไม่รู้จะมาจากไหนบ่แม่นนะครับพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยคิดดีแล้วนะครับเงินสามแสนล้านนะครับ ผมจะบอกว่าจะเอามาจากสามส่วนหลักๆนะครับก็คือ เงินนะครับในการที่จะจ่ายให้กับผู้สูงอายุแต่ละเดือนหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยนะครับประมาณแสนล้านนี่ตัดออกมานะครับปิดตัวนั้นนะครับยกเลิกตัวนั้นเอาเงินมารวมตัวนี้นะครับหนึ่งแสนล้านอีกหนึ่งแสนล้านเป็นสองแสนล้านจะเอามาจากการ การปฏิรูประบบราชการต่างๆนะครับให้มีความกระกระชับเขาเรียกว่ากระกระ กระชับมากขึ้นนะครับงบประมาณที่มัน ที่มันจะหายไปหรือว่าเอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายก็จะกลับคืนมาตรงนี้ก็กันทั้งหมดเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ จี ดี พี มันจะได้โตขึ้นนะครับนี่คืออยากจะให้สนับสนุนกันบำนาญ สามพัน ของพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หญิงน้อยของเรานะครับเป็นบำนาญพระเอกของเราในครั้งนี้ในการที่จะมานำเสนอพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ แล้วก็ นโยบายที่สองที่สำคัญมากก็คือนโยบายกองทุนคนตัวเล็กนะครับจะให้พ่อแม่พี่น้องที่ทำอาชีพหรืออะไรต่างๆเนี่ยค้าขายหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับจะให้กู้กันนะครับกู้กันตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทปกติเราก็ไปกู้ออมสินกู้กรุงไทยกู้อย่างกันอยู่แล้วเนาะบางทีก็ผ่านแดบ่ผ่านแดเพราะว่าอาจจะถูก ตรวจสอบคุณสมบัติว่าติดแบ็คลิสต์ตรงโน้นนะครับบ่มีหน้าร้านบ่มีอย่างนะครับกู้ยากนะครับถึงมีนโยบายที่ผ่านๆมาก็บ่ได้ว่าได้กู้ได้ง่ายๆนะครับ คุณหญิงสุดาคุณหญิงสุดารัตน์นี่นะครับมีสินค้าเกษตรราคาดีนะครับก็จะลดต้นทุนการผลิตให้ตอนนี้ปุ๋ยเราก็แพงแพงนะครับพอสิได้กำไรปุ๋ยก็แพงนะครับ เดี๋ยวพรรคไทยสร้างไทยจะหาวิธีการลดต้นทุนให้ในเรื่องของ ต้นทุนการผลิตนะครับและก็จะหาช่องทางในการค้าขายให้ได้มากขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งอันนี้นะครับเกษตรกรคงจะดีใจนะครับเราเป็นมหากาพย์มาไหล เป็นร้อยปีแล้วมั้งนะครับครับก็จะบริหารจัดการตรงนี้ให้นะครับดูแลเยาวชนของเราดูแล นักศึกษาของเรายังดีที่สุดนะครับเฮ็ดจังใดก็ได้ให้เรียนสูงที่สุดแล้วก็บ่เป็นหนี้นะครับนี่คือวิธีการที่จะซอยให้พี่น้องประชาชนเยาวชนของเรามีคุณภาพนะครับและก็เรียนสูงที่สุดเดี๋ยวนี้จบมสามมหกนี่ถือว่า โอ้แย่แล้วนะครับ จบมสามมหกนี่แต่ก่อนเนี่ยโอ้ถือว่าเรียนสูงแล้วนะแต่ตอนนี้นะครับจบปริญญาตรีเนี่ยนะครับ ยังหางานยากเลยนะครับปริญญาตรีเนี่ยทุกวันนี้ปริญญาตรีก็มาค้าขายกันหมดแล้วนะครับเพราะว่า ขั้นต่ำเดี๋ยวนี้ต้องจบปริญญาตรีกันแล้วนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราพรรคเราเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาเราจะส่งเสียให้พี่น้องประชาชนเยาวชนของเราได้เรียนสูงที่สุดนะครับอย่างน้อยก็ขั้นต่ำปริญญาตรีละนะครับบ่ให้มีแล้วมสามมหกมันต่ำเกินไปนะครับอยากจะให้เรียนสูงๆกันเข้าไว้นะครับโดยที่ ใช้ต้นทุนการเรียนน้อยที่สุดนะครับหรือว่าให้เรียนฟรีว่าอย่างนั้นเถอะนะครับอย่างน้อยก็มีปริญญาตรีเต็มประเทศไทยกันไปหมดเลยนะครับเราก็จะให้เหลือจากประมาณสิบ สิบเก้ายี่สิบแล้วปะเอาให้จบปริญญาตรีตอนนี้เลยนะครับให้เข้าสู่ระบบการทำงานได้เร็วขึ้นนะครับบ่ต้องมาเสียเวลาในการเรียนอย่างบ่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับระบบการศึกษาเรานะครับมันใช้เวลาเยอะเกินไปนะครับในการเรียนนะครับ อ่าแล้วก็มีการกวาดล้างยาเสพติดตอนนี้ ทุก ทุกหย่อมย่านะครับในเพชรบูรณ์บ้านเรานะครับผมได้ข่าวมามากพอสมควรนะครับ อ่า <laughs> ไดมอนด์บอกเอ้ย กา ทำทุกวิธีทางให้เยาวชนของเราห่างไกลยาเสพติดนะครับจบมาทำงานได้เลี้ยงดูพ่อแม่มีเงินมีทองซื้อบ้านซื้อรถกันได้เร็วนะครับบ่ต้องมานั่ง ติดยาเสพติดกันอนาคตบ่มีเดี๋ยวผมจะเข้ามาดูแลตรงนี้ให้เป็นนโยบายของพรรคไทยสร้างไทยนะครับผมไปหาเสียงตรงใดเจอแต่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเว้าแต่เรื่องยาเสพติดนะเว้าแต่เรื่องยาเสพติดว่าลูกเนี่ยโอ้ติดยากันจังเลยนะเช้ายันค่ำค่ำยันเช้านะครับวนอยู่แต่กับยานะครับตังมีเท่าใดก็ เอาไปซื้อหมดให้ไปเท่าใดก็เอาไปซื้อหมดนะครับยิ่ง หลายๆตำบลหลายๆอำเภอเนี่ยรอบๆจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับที่เป็นแเป็นพื้นที่ที่เป็นภูเขาเป็นที่ห่างไกลสายตาของอ่า ข้าราชการตำรวจทหารเนี่ยนะครับ เล่นยากันเยอะมากนะครับบางทีบ้านแตกสาแลกคาดนะครับตังบ่มีไปทุบพ่อตีแม่ทุบบ้านพังบ้านเผาบ้านนะครับผมเข้าไปในพื้นที่เนี่ยนะครับรอบๆอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เนี่ยตำบลข้างๆเนี่ยนะครับปัญหาเยอะมากนะครับ ตำรวจก็น้อยนะครับข้าราชการในพื้นที่ก็น้อยก็ไม่รู้ แล้วก็มีนโยบายหวยบำเหน็จนะครับซื้อหวยเท่าไหร่คืนให้หมดนะครับ อายุหกสิบปีเจ็ดสิบปีแปดสิบปีบ่ใช่ได้ซื้อเลยแล้วก็ให้คืนเลยนะครับก็คือจะสะสมให้เป็นระยะเวลาสิบปีขึ้นไปนะครับแล้วจะคืนเงินให้ทั้งหมดอาจจะมีกองสลากสองโผล่ขึ้นมานะครับตีคู่กับ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเป็นทางเลือกให้กับพี่น้องประชาชนซื้อเท่าใดคืนให้ทั้งหมดนะครับเป็นหวยบำเหน็จอ่าก็คล้ายๆกับการซื้อสลากออมสินนั่นนะคล้ายๆกันนะครับซื้อสลากแสนสองแสนล้านดึงนะครับแล้วก็รอลุ้นหวยกันอย่างเดียวเลยนะครับเงินต้นบ่หายนะครับนี่ก็คืออ่าการที่ทำหวยบำเหน็จให้นะครับ อ่าแล้วก็ มีนโยบายอีกหลายๆนโยบายนะครับที่พรรคไทยสร้างไทยนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีครับฮัลโหล ก็ นโยบายนะครับเบื้องต้นที่ผมมานำเสนอกันเยอะๆไปเลือกคนที่มักรักพรรคที่ใช่นะครับอ่าไม่จำเป็นว่าต้องขาทั้งสองใบก็ได้ตอนนี้มันแยกให้แล้วนะครับสีม่วงเลือกคนบัตรสีเขียวเลือกพรรคนะครับ ยังไงก็ตามนะครับยังไงก็ขอให้เลือกคฑาเพชรเบอร์แปดนะครับบัตรสีม่วงเด้อเบอร์แปดพรรคไทยสร้างไทยมาเป็นปากเป็นเสียงนะครับเอาความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนไปเว้าในสภามาดูแลพี่น้องประชาชนประสานความร่วมมือดูแลพี่น้องประชาชนในปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับเพื่อจะได้แก้ไขนะครับให้ทุกอย่างนะครับในการมาเป็นสสนะครับ นะครับแล้วก็ จะมีนโยบายต่างๆเพื่อให้พี่น้องประชาชนมีเงินกันเยอะๆนะครับมาจับใจใช้สอยกันนะครับสวัสดีครับ
ตลอดทั้งชีวิตอยู่กับประชาชน ทุกๆปัญหาอยู่ในหัวใจ ทุกของทุกคน วันนี้เรารอไม่ได้ ให้โอกาสไทยสร้างไทยได้ดูแล ใจเราพร้อมจะสู้เพื่อคนตัวเล็ก สร้างพลังอันยิ่งใหญ่ เพื่อให้พี่น้องประชาชนคนไทย มีแรงใจ ฟื้นเศรษฐกิจไทยไปด้วยกัน หนึ่งพลัง หนึ่งแรงใจ มารวมผลักดันประเทศไทย กำหนดอนาคตให้ลูกหลานไทย มารวมไทยสร้างไทยให้แข็งแกร่ง จะขอเป็นทางเลือกใหม่ ที่สร้างไทยให้งดงาม ขอคนร่วมอุดมการณ์